อ่ะพิมพ์พร้อมเลยเดี๋ยวหนูให้แคปใบเต็มไม่ได้จุดนะจ๊ะธูปเทิบเราไม่ได้จุดมาสามสี่เดือนแล้วจ้าเลิกจุดไปนานแล้วจ้าธูปอ่ะ ทำไมเล่นตัวจังเมื่อก่อนจุดเดี๋ยวนี้มีจุดเล่นตัวเหรอเปล่าจ้ามันไม่เข้าจ้า จะให้เขาด่าไปเลยจ้าจุดแล้วไม่เข้าจุดอยู่นั่นแหละใช่ไหม หนูจุดมาสี่เดือนไม่เคยเข้าเลยก็หยุดจุดนะฮะเดี๋ยวจุดไปไป มันไปอันเพิ่มอีกนะมันไม่ได้อย่างเงี้ยแล้วก็โดนด่าอีกพักก่อนทีนี้เขาก็ด่าจะตายอยู่แล้วจ้า โอ้ทีนี้เขาก็ด่าหนูจนหัวเถิกแล้วจ้ะแม่ นี่ขนาดไม่ได้จุดกัน ยังด่าเลย ขนาดไม่ได้จุดเดี๋ยวก็ยังด่าเลยแม่ ถ้าจุดแล้วไม่เหลือ ถ้าจุดแล้วไม่เหลือบอกเลย ไม่เหลือไม่เหลือ เฮ้ยวันนี้หุ้นเราก็ปังอยู่เด้อ ว้าไปบุญบ้า อ่ะไม่ถึงหมื่นถึงหมื่นไหมแม่ขอสักถึงหมื่นหน่อย เออ ขอให้แปดมาก็พอละ พอได้เดินพอได้วิ่งกับเขาบ้าง เออเพราะว่าช่องโหว่มันก็ไม่มีเลยสิตอนเนี้ย จะเจาะจะแจะกับเขาหน่อยก็นิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่พอ เออขอแค่แปดมาก็รู้แล้วพอได้เดินพอได้วิ่งพอได้ กระจอกกระแจกกับเขาได้บ้าง ไม่หวังหรอก อืม ไม่ทันแล้วแหละใช่ไหมล่ะเจ้ามือจ๋า สวยมากเลยเก้าแปดอ่ะ แปดหนึ่งก็สวยแปดเก้าก็สวย เออ อ่ะสามแชร์นะจ๊ะสามแชร์ลงกลุ่มสามแชร์หน้าเฟซจะแชร์ไปไหนก็แชร์ขอสามแชร์ใครแชร์เรียบร้อยแล้วพิมพ์หมายเลขบัญชีมาได้เลยนะจ๊ะ อืม แต่ก็เสียวนะ ไปมั่นๆกันนะแปดเก้านะออกแปดหกนะมั่นนะมั่นมั่น เอาเหอะไม่หรอกเอาแปดเก้านี่แหละสวย ต้องออกสิ สวยๆแบบนี้มาเลย อืมมาเลยมาเหอะ มาเหอะมาเหอะ อืม อ่ะเดี๋ยวให้แม่แม่ ชมก่อนนะจ๊ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ อ่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกอะไรไม่มีใครรู้ว่าเลขจะออกตัวไหนเราให้กันเป็นเพียงแนวทางตัวหนูเองหนูก็ไม่สามารถอย่างรู้แต่จะรู้นะคะเออได้ว่ามันจะออกอะไรหนูก็เดาๆไปแล้วจ้ะแม่ บางคนบอกโอ๊ยอย่าไปเชื่อมันอีเจฟองเบียร์น่ะถ้ามันรู้นะมันรวยไปแล้ว อาจารย์ก็ก็รวยอยู่อาจารย์แต่ยังไม่รวยมหาศาลนะคะ ยังยังยังไม่มีตังค์ให้ใครถึงสามสิบล้านเลยอะค่ะก็ยังไม่ได้รวยขนาดนั้นนะคะแม่ อืม ไอ้รวยก็รวยอยู่แต่ ยังไม่มีตังค์ให้ใครถึงสามสิบล้านได้เลยอะจ้ะแม่ก็ ก็ยังเนาะก็อยากจะถูกรางวัลที่หนึ่งก็เข้าบ้างสักเก้าสิบล้านเผื่อจะมีให้ใครสักสามสิบล้านได้อะจ้า อือหือ ใช่ไหม รู้นะรู้ รู้นะ ว่าคิดอะไรอยู่ อะไรวะ สามสิบล้าน เออ ไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงอะ ใช่ไหม อืมไม่รู้ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแหละ อ่ะ ใช่ไหม หนึ่งหมื่นเตรียมแคปเลย พรุ่งนี้รวยสามสิบล้านสามสิบล้านไม่พอเอาขอเก้าสิบล้านเผื่อเผื่อได้แต่ว่าต้องเอาไปให้ใครสักสามสิบล้านนะจ๊ะ เอาเครื่องนี้ดูไม่ได้ หัวแตกเลยร้อนมาก อ่ะขอท่านโชคดีนะจ๊ะแม่ ขอให้ทุกท่านโชคดีเด้อ หนูก็เดาๆแล้วจ้ะแม่ อย่าไปคิดมากคนมันจะถูกมันก็ถูกจ้า เออคนมันจะถูกมันมีดวงไงก็ถูกจ้าอย่าไปคิดมากนะจ้าเล่นๆไปเถอะจ้า เออแล้วก็ไม่ต้องตามมันก็ได้เลขหนูถ้าหนูถ้าแม่ไม่ชอบแม่ก็ไม่ต้องตามก็ได้เด้อ คนให้หวยในประเทศไทยไม่ได้มีเจ๊ฟองเบียร์คนเดียวในประเทศนะคะทุกวันนี้มีเป็นหมื่นเป็นพันแล้วนะจ๊ะสามารถเลือกตามได้เลยชอบสำนักไหนชอบติดตามใครนะคะสามารถตามได้เลย นะคะ หนูเพราะว่าหนูก็ให้แบบนี้ของหนูมานานแล้วบ้าบ้าบอบอปูปูปาปาไปนะจ๊ะแม่อย่าถือสาหนูเลยเด้อ อ่ะแทบเจอ อย่าถือสาหนูเลยนะแม่เด้อ หนูชอบนะแปดเก้าแปดสาม สองดอกนี่ค่ะแม่แปดเก้าแปดสามหนูชอบสุดเลย แปดเก้าแปดสามค่ะ ชอบตามไม่ชอบผ่านเป็นเพียงแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะจ๊ะ ตามไม่มีคนเอาหวยเลยมีแต่คนจะเอาเงินนะ ดีตัวเองอย่าเพิ่งซีสนใจหวยเขาหน่อย เราเข้าใจนะช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้เนาะ เศรษฐกิจแบบนี้ที่หน้าเป็นจุดๆแดงๆไม่ใช่อะไรจิ้มหน้ามาค่ะรอยเข็มนะคะ เออ นะจ๊ะ เราเข้าใจอ่ะโอนเลยก็แล้วกันมาเริ่ม ฝากอ่ะหนึ่งหมื่นเห็นลิงก์ที่หนูปักหมุดไหมฝากกดถูกใจหน่อยจ้า เมื่อรักกันก็ชื่น เมื่อรักคืนก็จำไปไหนกันหมดเอ่ย ไปไหนกันหมดเนี่ย ชอบแปดเก้ากับแปดสามจ้าสองตัวนี้เท่านั้นจ้า อ่ะแชร์ให้หนูหน่อยขอคนละสามแชร์ใครแชร์เรียบร้อยแล้วพิมพ์หมายเลขบัญชีขึ้นมาเลยจ้าหนูชอบแปดขอแค่แปดมาหนูก็ happy แล้ว เพราะว่างวดที่แล้ว แฮปไปเลยไม่ happy แหบไปเลยจ้า เพราะว่างวดที่แล้วแหบไปเลยไม่ได้ happy แหบไปเลยจ้า งวดที่แล้วถึงกับแหบไปเลยค่ะงวดที่แล้วโดนแดกนะคะไม่ต้องถามไม่ไม่ไม่ต้องถามอะไรมากมายนะโดนแดกนะจ๊ะ สามแชร์จ้าสามแชร์สามแชร์เด้อ แหบไปเลยค่ะ ขอสองเครื่องเลยเดี๋ยวต้องดูคอมเมนต์เครื่องนี้ ดูปิดเพลงก่อนได้ไหมลูก ปิดเพลงแป๊บหนึ่งได้ไหมคะ ปิดเพลงหน่อยได้ไหม ปิดไปเลยเดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์ พอเสียงเพลงเข้าไปเดี๋ยวมันโดนลิขสิทธิ์ อ่ะขออนุญาตนะจ๊ะ แต่ว่าได้พอได้แล้วก็ไปเลยแยกย้ายอ่ะโอเคไม่ว่ากันเดี๋ยวเราต้องไปสอบต่อนะจ๊ะวันนี้เรียนกับครูเบียร์แล้วนะคะเดี๋ยวต่อไปต้องไปเรียนอ่ากับครูท่านอื่นต่อนะคะคืนนี้เราต้องติวหนักกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราสอบเข้ามหาลัยนะจ๊ะโอเค อ่า อ่ะคนนี้เลย กดแชร์ด้วยกดไลค์ด้วย กสิกรไม่รู้นะโอนเลยไม่รู้ชื่อใครเป็นชื่อใคร หนึ่งหกศูนย์แปดเจ็ดสองหนึ่ง หนึ่งพัน หนึ่งพันนะจ๊ะชื่อเฟซว่าบัวลอยไข่หวานไม่ใส่น้ำตาลไม่เพิ่มไม่แดกอะไรเลยนะคะขอบคุณมากค่ะโอแล้วนะจ๊ะชื่อเฟซว่าบัวลอยไข่หวานไม่ใส่น้ำตาลไม่เพิ่มความหวานไม่แดกแล้วค่ะอ่ะโอเคขอบคุณมากจ้าโอแล้วนะจ๊ะ อ่ะคนถัดไป ใช่ใช่หนูชอบแปดแปดหกเอ้ยไม่ใช่แปดเก้าแล้วก็แปดสามนะจ๊ะเป็นเพียงแนวทางนะจ๊ะอ่ะคนนี้เลย แม่สวยมากกราบขอบพระคุณมากค่ะ คนนี้กรุงเทพอันนี้กดไลค์ด้วยกดแชร์ด้วย กดแชร์ด้วยนะจ๊ะขอบพระคุณมากค่ะ เก้าสามสอง ศูนย์ศูนย์หกโอนเลยนะโอนเลยเจ็ดเก้าเจ็ดเก้า หนึ่งพันบาทจ้า ถ้าหนูโอนผิดโอนคืนให้หนูด้วยนะช่วงนี้หนูก็ช็อตเหมือนกันชื่อว่าคุณเปรมนพิษใช่ไหมเปรมนพิษราชลินนะคะโอนแล้วจ้าหนึ่งพันบาทจ้า โอเคอ่ะคนถัดไปจ้า ดูรัวไปเลยจ้า